จูนพากิน วันนี้นะคะจะพาไปกินบุฟเฟ่กุ้งเผาแบบไม่อั้นกันที่ร้านอาป๋าสาขาอ้อมน้อยกันค่ะ
จะบอกว่ากุ้งเนี่ยสดมากเลยค่ะ
และจริงๆร้านนี้นะคะ ไม่ได้มีดีแค่กุ้งเผาค่ะ อาหารทะเลอย่างอื่นก็มีนะคะ อย่างหอย ปูหมึก ส่วนหมูกระทะเนี่ยก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะ รวมไปถึงของดองและอาหารทานเล่นอย่างเช่นซูชิและเป็ดย่างค่ะ เดี๋ยวพามาเริ่มออเดิร์ฟกันที่ของดองกันก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุ้งดองค่ะ ตัวเนี่ยกำลังใสๆเลยค่ะ แซลมอนดอง ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าบุฟเฟ่ราคานี้เนี่ยจะให้แซลมอนดองมาด้วยค่ะ ปูม้าดอง วันที่จูนไปกินนะคะเขามีไข่ด้วยค่ะ ยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ บอกเลยว่าแซ่บมาก หอยแครงดองเขาก็มีเหมือนกันนะคะ หอยดองสำหรับจูนรสชาติกำลังดีเลยค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่ชอบกินของดองนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีเป็นหอยนางรมสดเหมือนกันค่ะ ใครที่ชอบกินหอยนางรมนะคะ แนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ไฮไลท์ของร้านเหมือนกันนะคะ มาแล้วก็ต้องพลาดไม่ได้ค่ะ กับบะหมี่เป็ดย่างสำหรับจูนราคานี้มีเป็ดย่างให้เนี่ยเจ๋งนะ และไหนๆแล้วเนี่ยเรามาบุฟเฟ่ซีฟู้ดทั้งทีนะคะ อย่าไปหยุดค่ะ ย่างของทะเลกันให้หนำใจไปเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจูนจัดไปครบเซตเลยค่ะ ทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งหอยทั้งปู ตัวกุ้งเนี่ยเราสามารถน็อกกันสดๆได้เลยนะคะ เขาจะมีโซนน้ำแข็งให้เราน็อกกุ้งค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่sensitive จัดๆเลยนะคะ เขาจะมีโซนที่เขาน็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถไปเลือกหยิบโซนนั้นมาย่างได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าใครเป็นสายบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ ต้องเคยผ่านร้านหมูกระทะที่มีกุ้งแม่น้ำเผาแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ในราคานี้และให้ของมาแบบนี้เนี่ยจูนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครเป็นสายกุ้งย่างนะคะ เอาง่ายๆเลยมากินแค่กุ้งย่างอย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้ว และในมื้อนี้นะคะ จูนกินกุ้งไปคุ้มมาก จัดไปเนี่ยยกถาดเลยค่ะ ยังไม่จบค่ะ สายชีสเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะ จะมีเป็นตัวหอยเชลล์และหอยแมลงภู่นะคะ แต่จูนเนี่ยชอบกินหอยเชลล์มากกว่าค่ะ จัดไปเน้นๆ10กว่าฝาได้ค่ะ ชีสทุ่มๆเลย จริงๆเนี่ยจูนกินไปแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ แต่เราต้องเดินต่อค่ะ ไปกันที่หมูกระทะกันเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้กินหมูกระทะนะคะ จูนจะชอบตัว3ชั้นสไลด์สุดๆเลยค่ะ น้ำจิ้มสำหรับจูนนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ กลมกล่อมกำลังดี ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเซตเนื้อค่ะ เอามากินกับกระทะปิ้งย่างแบบนี้เนี่ยก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ เนื้อเนี่ยไม่เหนียวเลย ปิดท้ายกันด้วยรายการของทานเล่นค่ะ ทางร้านเนี่ยก็จะมีเป็นเซตซูชินะคะ ให้เลือกหลากหลายหน้าเลย หรืออื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเซตของทอดนะคะ อย่างเฟรนช์ฟรายนักเก็ตและอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และอย่าลืมปิดท้ายด้วยของหวานแบบฉ่ำๆกันด้วยนะคะ ไปลองกินกันดูได้นะ ที่ร้านอาป๋าสาขาอ้อมน้อยค่ะ